นี่เลยค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เลยทำคลิปวิดีโอให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนเนาะด้านล่างนัดซื้อพระกันนะคะ ก็มาทำคลิปเพิ่มเติมสำหรับตอนสายนี้ได้อะไรมาเพิ่มเติมบ้างนะคะ จากคลิปที่แล้วพี่ท่านใดยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วกลับไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะคะ ท่านใดยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ อย่างเช่นเดิมค่ะ หนึ่งพัน subscribe เมื่อไหร่เราจะขึ้นไลฟ์สดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อสุดเหรียญพระแก้วหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐปิดตาหลวงปู่ศิลา และก็มีกิ่งนะคะ และมีพระเครื่องมากมายเปลี่ยนป้องอ้อยเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง พี่ๆท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติม เรารับประกันพระแท้ทุกองค์นะคะ มีกิ่งเนื้อเงินทิ้งทวน มีหลวงพ่อคูณเนื้อเงินนะคะ ท่านใดอยากได้ดูพระเครื่องแท้ๆอยากดูภาพชัดๆก็สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ ขอรูปเพิ่มเติมช่องทางติดต่อด้านล่างเลยนะคะ แอดมาได้เลยค่ะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ รับประกันพระแท้พระเดิม เราส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ